ละครชีวิตรัก ฝากไว้ในกายเธอตอนที่หนึ่ง แซมกับนกเป็นคู่รักที่แสนจะน่าอิจฉา ทั้งคู่มักจะไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ แต่พักหลังๆ แซมต้องซ้อมกีฬาหนักทำให้ไม่มีเวลาให้นกอย่างเคย โอ๊ย เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีเนี่ย ให้รอมาตั้งสองชั่วโมงแล้วนะ รอใครเหรอครับ รอแซมค่ะ คุณก็มาซ้อมบาสเหมือนกันเหรอคะ ครับ ผมเป็นนักกีฬาใหม่ แต่ก็เป็นเพื่อนกับแซมด้วย แซมไม่เห็นเล่าว่ามีเพื่อนติดทีมชาติด้วยกัน เราเป็นเพื่อนสมัยมัธยมน่ะ แต่ก่อนสนิทกันมาก กินนอนด้วยกันเลยล่ะ เพิ่งจะมาห่างๆ ตอนเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน หรอ ยินดีด้วยนะที่ได้ติดทีมชาติ เราชื่อนกนะ เราชื่อโดม เดี๋ยวถ้ายังไง เราขอตัวไปเล่นบาสกับแซมก่อนนะ อืม โชคดีนะ นกมองดูชายคนรักกับเพื่อนเล่นบาสด้วยกันด้วยสีหน้าเซ็งๆ จนกระทั่งเขาซ้อมเสร็จแล้วจึงเดินมาหาเธอ รอนานไหมนก นานมาก ไหนว่าใกล้เสร็จแล้วไง ถ้ารู้ว่านานขนาดนี้ นกไม่มารอหรอก ช่วงนี้ใกล้แข่งแล้วเราก็เลยต้องซ้อมหนัก อย่าโกรธเลยนะ ทุกทีอ่ะ อย่างงอนเลยนะ ถ้างั้นอยากไปไหนวันนี้พาไปหมดเลย โอเคไหม นกอยากกินไอศครีม ร้านนั้น ร้านที่เราเคยไปกิน ได้เลย ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ทั้งคู่กำลังจะออกไปด้วยกัน โดมที่เล่นบาสเสร็จแล้ว เดินมาหาแซมจึงแนะนำ นก นี่โดม เพื่อนเราเองนะ รู้จักกันแล้ว ฮะ เหรอ รู้จักกันเมื่อไหร่ ก็เพื่อนของแซมเดินมาทักนกก่อน ก็เลยรู้ ว่าโดมเป็นเพื่อนกับแซม งั้นเหรอ อย่างนั้นก็ไปกินข้าว แล้วก็ไปกินไอติมด้วยกันดีไหม ไปไหม โดม ได้สิ แต่ว่าพวกนายจะไปกันสองคน ฉันไปด้วยจะไม่เป็นก้างขวางคอเหรอ ไม่หรอกนะ ไป ไปด้วยกัน สามคนไปกินไอศครีมด้วยกัน เลยรู้จักสนิทสนมกันเพิ่มขึ้นอีกขั้นหนึ่ง หลายวันต่อมา โดมเห็นนกนั่งเหงาๆ จึงเดินเข้าไปหา นก มาหาแซมเหรอ อืม นัดเอาไว้กี่โมงอะ สิบโมง นี่ก็เลทไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่เห็นแซมมาเลย อีกสักสิบนาที นกก็ว่าจะกลับแล้วล่ะ เดี๋ยวคงมามั้ง ปกติไอ้แซมมันไม่ใช่คนชอบผิดนัดใครนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดแฟนตัวเองไว้ มันไม่กล้าเบี้ยวหรอก เดี๋ยวยังไงมันก็มา โทรศัพท์ดัง แป๊บนะ ขอนกรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลแซม อะไรนะ มาไม่ได้ ให้นกกลับก่อน อีกแล้วนะแซม โอ้ย น่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะ มีอะไรหรือเปล่านก ก็แซมนะสิ ผิดนัดนกอีกแล้ว นกอยากหัดว่ายน้ำ นกว่ายน้ำไม่เป็น แซมบอกว่าจะหัดให้จะหัดให้ นี่ก็ผลัดมาเดือนนึงละ วันนี้นกบอกว่ายังไงก็ต้องได้หัดว่ายน้ำ เขาก็ยังไม่มา ว่ายน้ำเหรอ ก็อีแค่ว่ายน้ำ เราสอนให้ได้นะ เอาไหม จริงเหรอโดม จริงสิ เราสอนให้ได้ เนี่ย เรามีลูกศิษย์หลายคนแล้วนะ ว่ายน้ำเป็นเพราะเราเยอะแยะ แล้วโดมไม่ต้องซ้อมหนักเหมือนแซมเหรอ เห็นแซมบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะต้องซ้อมหนัก ซ้อมหนักสิ แต่ว่าเราไม่ต้องซ้อมตลอดเวลาก็ได้ ก็ต้องมีเวลารีแลกซ์บ้าง ถ้าแซมคิดได้อย่างโดมบ้างก็คงจะดีนะ เอาน่า คนเรามันไม่เหมือนกัน แซมมันอยากติดทีมชาติมานานแล้ว มันเป็นคนเอาจริงเอาจัง นกเป็นแฟนมันก็น่าจะรู้นี่ แต่ก็ควรจะแบ่งเวลาให้นกบ้างไหมอ่ะ นกเป็นแฟนนะ ไม่ใช่สิ่งของที่จะไม่มีความรู้สึก ไม่มีความคิดจิตใจอ่ะ เอาน่า ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแหละ โดมหัวเราะ พานกไปหัดว่ายน้ำ ทั้งคู่จึงสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ว่ายได้แล้ว เก่งมากเลย เก่งที่สุดเลยนก แข่งกันไหม เอาสิ ทั้งคู่ว่ายน้ำแข่งกัน เสียงหัวเราะสนุกสนานดังขึ้นไปทั่วสระ นกรู้สึกมีความสุขมาก ขอบใจนะโดม ที่ช่วยสอนว่ายน้ำ ถ้าไม่ได้โดม นกก็คงจะว่ายน้ำไม่เป็น ไม่เป็นไร เรื่องแค่นี้เอง ถ้างั้นวันหลัง โดมอยากจะให้นกทำอะไรให้ก็บอกนะ นกยินดีจะตอบแทน งั้นก็ไปกินข้าวเป็นเพื่อนเรา เราเหงาเหงาไม่ค่อยมีเพื่อนกินข้าว แค่นี้เหรอ อือฮึ เราไม่ค่อยมีเพื่อนน่ะ มีเพื่อนไปกินมันก็เจริญอาหารดี งั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้นวันนี้นกเลี้ยงเองนะ ตอบแทนที่โดมอุตส่าห์เสียเวลามาช่วยสอนนกว่ายน้ำ ได้เลย งั้นวันนี้เราจะถล่มเจ้ามือให้หมดตัวเลย ไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่านกอะถูกหวย แซมซ้อมหนักไม่มีเวลาให้นก หญิงสาวจึงมักจะออกไปไหนมาไหนกับโดม โดยที่แซมไม่รู้ จนทั้งคู่เผลอไผลมีใจให้กับกัน นก เราชอบนกนะ นกก็ชอบโดม นั่นสินะ นกก็ชอบเรา เราก็ชอบนก แต่เราก็คบกันไม่ได้ มันติดที่นกกับแซมเพื่อนรักของเราเป็นแฟนกัน นกจะเลิกกับแซม จริงเหรอนก จริงสิ นกเองก็ไม่อยากจะหลบหลบซ่อนๆ ไม่อยากจะโกหกแซมอีกต่อไปแล้ว นกมีแฟน นกก็อยากจะเปิดเผยให้ใครต่อใครรู้ เนี่ย ออกมากินข้าวด้วยกัน ยังต้องทำลับๆล่อๆยังกับขายยาบ้า แต่ว่า อย่าห้ามนกเลย เราทำแบบนี้ยิ่งจะรู้สึกผิด ก็ได้ ทั้งคู่กอดจูบกันและเผลอมีอะไรกันในที่สุด เราจะรับผิดชอบนกเองนะ จริงนะโดม โดมได้นกแล้ว โดมอย่าทิ้งนกนะ เราไม่ทิ้งอยู่แล้ว เราเป็นแฟนกันแล้วนี่ เราจะทิ้งนกได้ยังไง เราจะรีบไปบอกเลิกแซม แล้วเราจะได้คบกันอย่างเปิดเผยนะโดม ได้ นกจะบอกเลิกแซมหรืออะไรยังไงก็ได้ แต่ขอร้องอย่างเดียว อย่าเพิ่งบอกแซมได้ไหม ว่าเราสองคนกำลังคบกัน ทำไมอ่ะ หรือว่าโดมเองก็อยากปิดปิดบังๆ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าคบกับนก ไม่ใช่อย่างนั้น เราแค่ไม่อยากทำร้ายจิตใจไอ้แซมมันไปมากกว่านี้ ให้มันรับรู้แค่ว่านกบอกเลิกมันเท่านั้นก็พอ อย่าให้มันรู้เลยว่าเราสองคนคบกัน เอาไว้ให้ผ่านไปสักระยะกันดีกว่านะนก ก็ได้ นกเองก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจแซมเหมือนกัน ก็จบกันแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ